ดีครับ มื้อนี้มาใส่หนูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องใส่หนูอีกแล้ว หาอยู่หากิน ตามเคยแหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาหาอยู่หากินอีกแล้ว มาพี่น้อง ดักหนูมื้อนี้ เบิ่งบริเวณดักหนูบัดนี้พี่น้อง อยู่ถึงเขามื้อนี้มาถึงเขาครับ นี่ครับ <laughs> บริเวณเขามื้อนี้ ขึ้นเขาล้วนๆเลยพี่น้อง บรรยากาศก็โอ้ แนวไหนบนเนี่ยคือเป็นฝนสิตกเลยพี่น้องเบิ่งฟ้าพุ่นคือเฮ็ดอื้อคืออยู่ มาพี่น้อง ดักหนูทั้งเขา มาเบิ่งหนูกันบัดนี้พี่น้องเบิ่งห้อยพูดแต่ว่าก็ดักมาหลายหลังแล้วล่ะ <laughs> บริเวณสุดยอดเลยพี่น้องป่าน้ำล้วนๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพีย มีห้อยกัดอยู่พี่น้อง นี่ครับ สังเกตหนู นี่ ถ้าดักหนูน้ำไห้น้ำพุหรือว่าทั้งเขา ห้อยมันกัดเคี้ยตายเนี่ยพี่น้อง พูดล่ะ เคี้ยไอ้ ต้นหมงต้นหมากัด มันสิตายเป็นจุดเป็นหม่องอย่างสี่แหละพี่น้อง แปลว่ามีหนู ฮะใส่กันวันนี้พี่น้อง โอ้พี่เห็นว่าเพียพี่น้องหัวมันขวดอ่ะพูดอ่ะ พูดมีหอดขี่พี่น้อง มาดักหนูให้มือเนี่ย โอ้ ทางดีอยู่พี่น้องทางดีอยู่ ฮะ คือเก่าคือเดิมละเงี้ยก็ได้ ดักน้ำไห้ใส่เงี้ยข้าวโพดพี่น้อง นี่ครับ เอาเงี้ยข้าวโพดมาใส่ ถ้าหนูถึงให้ เงี้ยข้าวโพด ก็อีกอันนึงก็ คือเก่าคือเดิมละพี่น้องน้ำยาปรับผ้านุ่ม สีด ให้มันหอมหอมๆไม่ถือกินมันสิมาพี่น้อง ฮะ แล้วแล้วพี่น้องหนึ่งหลัง ใส่ใกล้แล้วแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ห้อยหนูสุดยอดเลยครับมื้อนี้ หารุ่นน้ำกันเด้อครับ ว่ามันสิหมันหรือบ่หมัน แต่ว่าห้อยหนูก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง ถือว่าสุดยอด ห้อยดีพี่น้อง หารุ่นน้ำกันเด้อครับมื้อแลง มาเด้อพี่น้องก็ยามกลับบัดนี้ คือบ่บู ยามมาตั้งหลวงตั้งหลายแล้วบ่ถือจักตัวพี่น้อง หนูบ่ทันออกเรื่องใดบ่น่ะนี่จังไดบ่ สามทุ่มแล้วเด้อ นี่ เบื้องหลังไหนแล้วก็มิดจ้อยมิดจ้อยพี่น้องเอ้ยแย่แย่ สิแล้วง่ายบ่น้อมื้อนี้เนาะ แต่ว่าห้อยมันก็คือยังกัดยังหยังดีดีเด้อล่ะพี่น้อง งึดละบัดงึดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย งึดงึดงึด หายากหาแค้นแท้เนาะ อึดอยากคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยหายากแท้ว่าหนูปีนี้ ถือแล้วตัวแรกพี่น้องถือแล้ว โอ้ นี่เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง สวยงามสวยงาม หนูไฮ่พี่น้อง เออ ยามมาจัง เครื่องทางหรอพี่น้องเอ้ย ผมก็เห็นหนูตัวเดียวนี่ครับ หอดบ้านตายซ้ำ เออสงสัยมันติดไปไหมพี่น้อง นี่ ได้แล้วได้แล้วแต้มแรก มันหมานครับโอ้ ให้ได้อยู่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นะปลดก่อนพี่น้องได้แล้วแต้มแรก ใส่สวยหนูไฮ่ ลุ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ย นี่ หลังนี่คือเป็นจังซี่นบบานนี่พี่น้อง ตายห่าแล้ว นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พูดอ่ะ กัดเสียกขาด กลับก็บ่เห็นมานี่พี่น้องปลากระหก ตายแล้วอยู่ไสเนาะบาดนี่เนาะ โอ้ยตายตายบ่เห็นเลยพี่น้องมันพากลับไปใส่บุบบาด เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง กัดเสียกขาด กลับก็ไปน้ำหนูบาด หาก่อนครับ บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย ปลากระหก โอ้ยที่มีแต่ปลาหนามบัดนี้พี่น้อง เอ้ย ไปยามต่อพี่น้อง ไว้หาบ่เห็นดอก ถึงบ่ได้ถือมีดถางมานำ มีดถางมาถางหาพุ่นละพี่น้อง เบิดสิกลับบ้านก่อน โอ้ยตายห่าเลย กัดเสียขาดลากกลับไปน้ำบ่เห็นเลยพี่น้อง โอ้ยตายตาย ไปยามต่อพี่น้อง เอ้านี่หลังนี้ก็ถึงแล้วพี่น้องเออมันมันอีกแล้ว นี่นี่นี่ได้อีกแล้วครับ โอ้หนูไฮ่สุดยอด มันดีดีหนูไฮ่พี่น้องนี่ ได้อีกแล้วครับตัวที่สอง มันมันครับ โอ้ตัวนั้นเลยบ่เห็นเลยพี่น้องให้เสียดายเด้ ตายตาย เฮ้ย ได้สองแล้วพี่น้อง ลุ้นกันต่อไป ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว นี่ แก้วครับแก้วได้อีกแล้ว นี่ครับ แก้วแก้วแก้วสะได้แต้มอีกแล้วครับ มันมันครับ โอ้หมาป่ากับห้อง ห้องพี่น้องเอ้ย จักมันห้องเฮ็ดหยัง คันหมาห้องนี่ย่านหนูมันบ่ใครออกกับพี่น้องมันย่านหมา หมาป่าหลายหลายพี่น้อง ห้องมาแตกแซวๆอยู่ นี่ละพี่น้องเฮ้ยรอบแรก มันมันครับ นี่แหละรอบแรกสิบประตูพี่น้อง นะ ถ้ารุ่นต่อไปอีกพี่น้องเฮ้ย ได้แล้วสิบประตูครับ มันมันครับรอบแรก มาอีกแล้วครับ รอบสองพี่น้อง โอ้โหตัวงามพี่น้องเอ้ย สุดยอด รอบสองรอบสองพี่น้อง มันมันครับ นี่ได้อีกแล้ว มันมันพี่น้องมันมัน รอบสองโอ้โห สวยงามเลยครับ นี่ครับ สวยงาม แจ๋วแจ๋วพี่น้อง มันอีกแล้วพี่น้อง มันอีกแล้วครับ หนูให้ สุดยอดพี่น้อง นี่ มาแล้ว แก้วพี่น้อง มันมัน สูตรน้ำยาปรับผ้านุ่มพี่น้องเอ้ย ได้อีกแล้วครับ รอบที่สอง แต่ว่าเดี๋ยวเบิ้งคือสิบ่หมันคือรอบแรกหรอกพี่น้อง นะรุ่น ถืออีกแล้วครับถืออีกแล้วโอ้หมันอยู่พี่น้องหมันอยู่ เกี่ยวๆเลยครับเฮีย งามเลยครับสุดยอดเลย นี่หมานครับหมานเกี่ยวๆได้อีกแล้วครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง สองรอบแล้วครับ รอบสองก็ได้สิบตัวพี่น้อง มันมันครับ เอาแล้วพี่น้องบัด นอนพักผ่อนครับ เพราะว่าสองรอบแล้ว บรรยากาศ ได้เวลานอนแล้วครับ หมองนอนก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง พูด ยอดบ่ครับ <laughs> หมองนอน กับแขนอู้เปใต้ห่มไม้พี่น้องเอ้ยสุดยอด มาพี่น้องนอนบัดนี้รอรุดมื้อเช้าทีเดียวครับ นอนพักผ่อน นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเอ้ย แจ้งแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อู้กลับแล้วแล้วเบิ่งหนูพี่น้อง คืนนี้ มันมันครับ รอบกู้ก็ได้สิบกว่าตัว หนูสามสิบ สี่สิบตัวแหละพี่น้อง มันหักบ่ตัวใหญ่ขึ้นหนูทงนาพี่น้องเอ้ย หนูกำลังดีๆนี่แหละพี่น้อง มันมันอยู่ครับคืนนี้ เอาละเด้อครับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องป้องไปไปซ้ำนี่ละ อยู่ดีสำบายสุขูสุขคนเด้อครับ เบิ่งคลิปนี้จบแล้วก็ขอให้ลำลำรวยๆ สุขูสุขคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ